สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มทีมเช่นเคยนะครับ อ่ะ เรามาดูกันครับวันนี้ผมบอกแล้วเมื่อวานว่า วันนี้ จะลงไปข้างล่างครับ ทีมงานหกล้อดั้มกับเจ้าก้านยาวครับ นี่เสียเตอร์จะไปทำไปไหนเนี่ย สงสัยจะไปวิทน้ำครับ น้ำมันขังตรงนั้นหน่อยหนึ่ง นี่กำลังจะไต่ขึ้นไต่ไหวไหม ขึ้นไหวไหม โอ้ใช้ดันครับ ใช้ดีตัวเองขึ้นครับ ดีตัวเองขึ้น ผมว่าเสียเต้ยน่าจะขึ้น ไปเพื่อจะไปวิทน้ำนะวิทน้ำตัวนั้นแหละที่มันขังอยู่ฮะ เพราะว่าจะเริ่มเจาะจากมุมนั้นนะ อ่ะบรรยากาศยามเช้าเช้าหกล้อดั้มมารอกันแล้วฮะ8 คันครับวันนี้ ทางจะขึ้นตรงนู้นนะ ขึ้นตรงมุมนี้เลย ขึ้นตรงมุมนี้ อย่าให้หัวหน้าแม็ก ไล่ดิน ที่น้ำขังออกก่อน นี่การมันลื่นฮะ แต่รับรองเรื่องความแข็งนี่แข็งแน่นอนผมกลัวอย่างเดียวกลัวจะลื่นกลัวจะหมุนติ้ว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 ฮะ <laughs> เห็นไหมผมว่าแล้วเสียเตอร์จะต้องลุกขึ้นไปวิทน้ำก่อน นี่เพราะว่าเราไล่ระดับนะ ให้ตรงนั้นมันต่ำสุดเพื่อน้ำเวลาซึมออกมา จะไหลไปอยู่ตรงนั้นที่เดียวฮะ ที่เจ้าก้านยาวกำลังวิทน้ำฮะ พอวิทเสร็จแล้วเดี๋ยวจะลงมาเหมือนเดิม ลงมาตักดินใส่หกล้อดั้ม เดี๋ยวดูสิ จะขึ้นไหวไหม ไอ้รอบแรกอ่ะ อาจจะมีอุปสรรคอยู่แต่พอได้นวดแล้วได้ย่ำแล้ว เดี๋ยวทีนี้ก็ขึ้นสบายฮะ อ่ะ วิทย์ประมาณ 4-5 โมงทีก็น้ำจะแห้งแล้วเนี่ยแห้งแล้วเริ่มแห้งแล้ว <laughs> ซึมมาเลยครับน้ำมันซึมมาแล้วก็มาจากฝนด้วย เมื่อวานนี้โอ้โหปล่อยๆนะ แต่รอบบ่อ1 ไร่นี่มืดตึ๊บเลย ฟ้าครับ มืดเลย นึกว่าเอาอีกแล้วเตรียมตัวจะย้ายอยู่แล้ว โชคยังดีครับยังให้ได้ทำงานต่อ เดี๋ยวหัวหน้าแม็กไล่ดินเปียกๆก่อนเอาออกด้านข้างก่อนฮะ โอ้รถมันตีโค้งนี่มันจะมีกำลังส่งขึ้นไหม ถ้ามันยิงตรงๆนี่ผมว่าพอมีแรงขึ้นนะถ้าตีโค้งนี่มันจะขึ้นไหวไหม ตีโค้งขึ้นทางชันๆนะ เอาแห้งแล้วครับแห้งแล้ว เดี๋ยวลงไปตักแล้ว เดี๋ยวก็ลงมาตักนะครับ นี่ ผมพามาดูทางขึ้นครับ อ่ะเจ้ากันยาววิดน้ำเสร็จแล้ว ลงไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูดิว่าใครจะเป็นผู้โชคดีคันแรกฮะ ขอลองทางฮะ ต้องตีโค้งนะถ้าขึ้นตรงๆนะ ถ้าหักมุมมานี่รับรอง กำลังจะ ขึ้นไหวไหม อ่ะใครจะลองเป็นคันแรก เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ อ้าวอาจารย์เหวียงขอคันแรกครับขอคันแรก ตรงนั้นก็พอดีเลยเป็นที่กลับรถ แล้วก็ถอยยาวไปนู่นฮะ พอดี หน้าดินเรายังไม่หมดนะพอดีเจ้าของเขาอยากจะได้ดินดานครับเนี่ย ชอบไม่เหมือนกันครับบางคนก็ชอบดินดานบางคนก็ชอบหน้าดิน วันนี้เราจะลุยดินดานครับหรือดินชั้นล่างครับ จะเอาล้วงที่ระดับความลึกเลยหรือเปล่ายังไม่รู้นะหรือเซเตอร์จะเอาลงไปแค่เมตร2 เมตรก่อนอันนี้เดี๋ยวคอยติดตาม เพราะว่าบ่อลูกนี้กำหนดไว้ที่6 เมตรนะครับความลึก6 เมตร โอ้โหดูปากบ่อดิ ตรงดิ่งเลย slope ก็เอียงให้เห็นชัดๆเลยฮะ รับรองประกัน ไม่พังแน่ฮะ แล้วเราจะมี berm อีกชั้นหนึ่งนะ ผมบอกไว้แล้วว่าถ้าขุดลึกๆอ่ะ ต้องมี berm อีกชั้นหนึ่ง ป้องกันไว้ให้ดินพังฮะ ไม่ใช่เลยป้องกันไม่ให้ดินพัง พูดผิด แล้วทิ้ง berm ไว้ข้างล่างแล้วต้องมี slope เอียงแบบนี้นะอีกชั้นหนึ่งครับ อ่ะ เลือกเอาจะลงด้านไหนเลือกเอา เริ่มแล้วครับ หัวหน้าเหวียงอาจารย์เหวียงคันแรก อ่ะถอยมาถอยมา กลัวอย่างเดียวแต่กลัวลื่น แต่ไล่น้ำออกมาแล้วไล่ดินเปียกมาอยู่ด้านข้างหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆทางนู้นก่อน นี่เราจะทิ้งเบอร์ไว้ประมาณมุ้งกีนึงนะฮะ แล้วก็ ขุดแบบ slope เอียงๆแบบชั้นบนนี่อีกครับนี่เสียเตอร์เริ่มเจาะแล้ว เริ่มแต่งเป็นแนวก่อนนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเป็นตัวอย่างสัก 2-3 คันนะ ถ้าครบ8คันนี่คงใช้เวลาเยอะซะเหลือเกิน เอาดูเป็นตัวอย่างว่าขึ้นไหวไหมอ้าวดินเริ่มติดบุ้งกีแล้ว มาอยู่ไหนออกมาอยู่นู่นไม่ได้เอามา อ่ะ พร้อมแล้วมาคันแรกครับ ประเดิมโดย อาจารย์เหวียง เสียเต้ยบอกว่าเฮียผมกลัวอย่างเดียวกลัวจะขุดไม่เข้าแค่นั้นแหละข้างล่างมันแข็ง ต้องตีโค้งนะต้องตีโค้งนะ ดูอะไปไหม ไม่ไหวเนี่ยผมว่ามันลื่น มันลื่น อ่ะตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่ทีเนี้ย จะมีแรงส่งเยอะเลยเอ้ยจะถอยลงมามากจะเจอดินเปียก อ่ะสับรอยอีกรอยครับ ไม่ไหวครับไม่ไหวนี่แหละผมว่า มันต้องพาไปประมาณรอบสองรอบอะ อย่าเอาใหม่เอาใหม่ อย่าออกมาก่อนครับออกมาก่อน อย่าให้เจ้าก้านยาวไปแก้ ตรงนั้นอีกสักหน่อยฮะ มันเป็นดินทรายด้วยไง ขูดออกเลยหรือเปล่านี่ว่าแล้วว่าต้องขูดออกเลย เดี๋ยวหาดินแห้งๆมาใส่ฮะ อ่ะล้วงตรงนั้นนะครับ เฮ้ยมันจะมีทรายมากไปหรือเปล่าถ้ามีทรายมากไปก็ไม่ได้นะ นี่เอาตรงนี้เลยฮะเอาตรงด้านข้างนี่แหละ แต่มองดูแล้ว มันก็ไม่ชันมากเท่าไหร่นะเพราะว่า slope มาแบบลาดเอียงได้ดีมากเลยฮะ นี่ แต่มันติดตรงที่ว่าจะขึ้นนี่แหละขึ้นชั้นล่างจะไปชั้นนี่แหละ มันขึ้นไม่ได้ มันเจอดินทรายเข้าไปฮะ นี่ถามว่ามันก็รับดีนะไม่ชันเกินไปครับไม่ดูชันเกินไป เดี๋ยวหัวหน้าแม็กช่วยไล่ ย้ำอีกทีครับ เดินย่ำให้อีกทีหนึ่ง ย่ำเสร็จแล้วก็รถไถปาดเก็บอีกรอบหนึ่งฮะ เอาทรายมาลงมากไปก็ไม่ดีนะเนี่ยเซเตอร์ดูแล้ว ถ้าทรายล้วนๆเลยไม่ดีฮะต้องเป็นดิน น่าจะหามาใส่อีกสักบุงกีสองบุงกีก็น่าจะได้นะ ตรงนั้นหน้าดินจะหนาหน่อย ไม่มีทรายผสมเยอะ อ่ะ ทีนี้หัวหน้าแม็กไล่แล้ว เดี๋ยวเสียเต้ยกำลังจะเอา ไม้จิ้มฟันเอาไปด้วยเพราะเมื่อกี้ดินติดบุงกี เอาเรียบร้อยแล้วมาดูกันครับรอบนี้จะขึ้นไหม โอ้โหดินติดเต็มล้อเลย เนี่ยจังหวะมันตีโค้งเนี่ยแหละเนี่ยผมกลัวกำลังจะหมด ฮึบ พอขึ้นตรงนี้ไปได้ก็สบายแล้ว นี่ฮะ ผ่านไปแล้วครับคันแรก อย่ามีรอยยุบอะไรขึ้นมาเราก็ใส่ใหม่ฮะ ทีนี้แหละแน่นตึ๊บ รอบสองรอบแรกเนี่ยรอบสองรอบเนี่ย ต้องนืดๆหน่อย พออีกสักหน่อยแล้วทีนี้พออยู่ตัวก็สบายแล้วอ้าวนี่ เสียเต้ยขึ้นไปขย่มให้อีก ไปย่ำให้อีกรอบหนึ่งฮะ นี่ไปเดินย่ำให้อีกรอบหนึ่งฮะ น้ำหนักก็อยู่ประมาณ13 ตันนะ เจ้ากันยาวเนี่ย นี่ ตรงไหนไม่ดีออกเลยจังหวะอยู่ใกล้ๆ อย่าหาดินมาใส่ แข็งอยู่ตรงนั้นแข็งอยู่นี่ตรงนั้นแหละน่วมหน่อยเดียวฮะ อ่ะ เอาดินชื้นๆนุ่มๆออกไปแล้วเอาดินแห้งยัดมาแล้วครับ ทีนี้ ไม่อยู่ให้มันรู้กันไป เดี๋ยวเรามาดูอีกคันหนึ่งนะลองดูอีกคันหนึ่งว่า หลังจากลองไปแล้วเที่ยวแรก เจออะไรบ้างได้แก้สถานการณ์ไปแล้วเดี๋ยวลองดูอีกคันหนึ่งว่าจะขึ้นไหวไหมเดี๋ยวใครจะเป็นผู้โชคดีคนรายต่อไปฮะ มาแล้วครับผู้โชคดีรายต่อไปฮะ หัวหน้าวายครับหัวหน้าวาย ขอเป็นคันที่สองฮะ ได้กันทุกคันแน่ฮะ8 คันนี้ หัวหน้าแม็กจะไม่ไปนะ คอยเฝ้าดูทางก่อนแป๊บหนึ่ง สักรอบหนึ่งก่อนแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยออกไปดันครับ เพราะว่าไม่ต้องเสียเวลาให้เจ้าก้านยาวเดินไปเดินมา อ่ะเดี๋ยวอีกสักวงกีหนึ่งน่าจะพอก่อนมั้ง ลองทางดูก่อนนะเดี๋ยวถ้าอยู่ตัวนะเพิ่มน้ำหนักให้เพิ่มปริมาณดินเพิ่มให้ฮะ ช่วงลองทางเที่ยวท่องเที่ยวแล้วก็จะใส่ดินประมาณนี้ก่อน อย่าทำเป็นเล่นนะต้องเหยียบหน่อยนะ โอ้โหไม่มีปัญหาครับสบายแล้วเอาละ สบายแล้วครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ